วันนี้ตอนเช้าตอนใกล้จะเก้าโมงนะครับ นี่คือต้นเศรษฐีวินสันบ้านนะครับ ให้ดูไปก่อนนะครับว่ามีต้นมีขนาดใหญ่มากนะครับ ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย อันนี้คือเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เข้ามาก็สามารถที่จะดูย้อนหลังกันได้ ส่วนนี้ก็คือกิ่งของต้นเศรษฐีวินสันหรือว่าก้านนะครับ ที่ตัดแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ได้ตัดยอดออกไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ที่อยู่ตรงกลางนี้ก็คือต้นสาวน้อยป่าแป้งนะครับทั้งทั้งสองชนิดนี้ก็คือต้นเศรษฐีวินสันกับสาวน้อยป่าแป้งก็ถือว่าเป็นญาติญาติกันนะครับ มีสายพันธุ์เดียวกันนะครับนี่ฮะเป็นอยู่ในตระกูลเดียวกัน ต้นนี้คือสาวน้อยป่าแป้งนะครับ นี่นะ นี่คือต้นเศรษฐีวินสันสังเกตดูนะครับ สวัสดีผู้ชมทั้งสี่คนด้วยนะครับผม สำหรับใบต้นเศรษฐีวินสันที่โดนแดดนะครับ ใบก็จะดูลักษณะของใบก็จะไหม้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ปลูกต้นเศรษฐีวินสันก็พยายามอย่าให้โดนแดดนะครับ เพราะว่าถ้าโดนก็จะเป็นต้นเศรษฐีวินสันที่มีใบไหม้แบบนี้นะครับ ลักษณะใบ เห็นไหมครับ นี่คือต้นที่โดนแดดนะครับ ใบก็จะไหม้ส่วนที่อยู่ในร่มสังเกตว่าใบของเขาก็จะสวยนะครับ เป็นใบสีเขียวสวยงามเดี๋ยวจะถอยกล้องออกมาไกลๆนะครับ ให้ดู ใบก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ครับใบสวยงามมากนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ให้ดูเทียบกับฝ่ามือนะครับ เทียบกับฝ่ามือมองเห็นไหมนี่นะครับ ใบใหญ่มากๆเลยนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าตอนนี้อยู่ที่สวน ที่ไหนนี่ก็คืออยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดจังหวัดอุดรนะครับ นี่ครับเศรษฐีวินสัน ใครที่ชอบขอหวยจากต้นเศรษฐีวินสันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอหวยขอโชคขอลาภ ตามความเชื่อเกี่ยวกับต้นเศรษฐีวินสันก็เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลให้โชคเกี่ยวกับหวยนะครับสำหรับผู้ปลูกนะครับ สามารถขอหวยได้ อีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือ ใบไหม้นะครับ ก็ได้ตัด ตัดเล็มส่วนที่ไหม้ออกไป เพราะว่าโดนแดดนะครับนี่นะฮะตรงปลายนี้เคยโดนแดดก็ตัดตกแต่งออกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบว่าไม่อยากให้มีใบที่เป็น ใบไม่สวยแบบนี้นะครับ หรือมีรอยตัดแบบนี้ก็สามารถที่จะตัด ตัดใบตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับนี่นะครับ สามารถที่จะตัดลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะจะให้ดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อบางคนก็จะไม่ชอบว่าใบมีลักษณะขาดแหว่งแบบนี้นะฮะ ก็จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ มาดูต้นนี้กันบ้างกระถางนี้มีอยู่สองต้นด้วยกันนะครับ สำหรับกระถางนี้ มีอยู่สองต้น ใบนี้โดนแดดเหมือนกันนะครับใบโดนแดดก็จะไหม้นี่นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบแดดชอบอยู่ในร่มแสงแดดลำไรนะครับ เนี่ยโดนแดดใบก็จะไหม้เป็นลักษณะแบบนี้ ใบไหม้ไม่ได้ใช่ใบลุกเป็นไฟนะก็คือใบมันแห้งนะครับ มีลักษณะแห้ง ก็จะไม่สวยงามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ต้นเศรษฐีวินสันที่หน้าบ้านนะครับท่านใดสนใจ หรือว่ามีความเห็นอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาได้นะครับเกี่ยวกับต้นเศรษฐีวินสันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ